สวัสดีค่ะ 大家好สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มีดเล่มนี้น้องณัชชาจะมารีวิวกัน เป็นมีดสั่งทำค่ะ มีพี่ๆสั่งทำมานะคะ มีดเล่มนี้เนี่ยใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเลย นี่ดูดีไซน์น้องก่อนนะคะ ในส่วนของตัวสันนะคะ หนาอยู่ที่ หก มิลเลยค่ะ ด้ามนะคะทำมายาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วเลยค่ะ ในส่วนของตัวปลอกคอนะคะ เป็นปลอกคอสแตนเลส สนิมไม่เกาะแน่นอนค่ะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งทำเข้ามา น้องณัชชาทำตามสเปคที่พี่ๆต้องการเลย ถ้าน้องณัชชาแบบว่ามาหยิบยกมารีวิวทันก่อนที่คุณพ่อจะจัดส่งให้พี่ๆนะคะ น้องณัชชาก็จะมารีวิวลง YouTube แบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่เลย ความคมอ่ะ คือแบบว่าคมมาก เพราะฉะนั้นได้ไปก็ระวังมือกันดีๆด้วยนะคะ เล่มนี้นะคะ พี่ลูกค้าเนี่ยจะมารับเองวันพรุ่งนี้เลยค่ะ น้องณัชชาก็จะให้คุณพ่อจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ถ้าวันไหนที่น้องณัชชาแบบว่าอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปทำงานพิเศษข้างนอก ก็จะรอต้อนรับพี่ๆแน่นอนค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยน้องณัชชาติดงานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขอโทษพี่ๆไว้ก่อนเลยนะคะ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวพี่มาอีกเนี่ยน้องณัชชาจะพยายามหาเวลามาอยู่กับพี่นะคะ จะได้มีเวลาได้โอกาสได้คุยกันเนาะ เพราะว่าเป็นลูกค้าที่มารับเองนะคะ นี่น้องณัชชาจะพาพี่ๆมาดูความแบบว่าเป็นกลาสกินของน้องก่อน นี่อยากได้แบบไหนสามารถสั่งทำได้เลยนะคะ อยากได้แบบเป็นกระจกตรงความคมตรงคมของใบมีดอย่างเงี้ย ก็สั่งทำได้นะคะ หรือว่าอยากได้กระจกทั้งใบเลย เป็นขัดกระจกแบบส่องแทนกระจกได้เลยจริง น้องณัชชาเคยทำไปแล้ว มีดล่องหนตัวที่เราแจก อันนั้นก็คือส่องแทนกระจกได้เลย แบบว่าเราเข้าป่าเลยอะไรเงี้ย อุ้ยมีอะไรติดหน้าหรือเปล่า ถอดอันนั้นออกมาส่องแทนกระจกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันใสแบบใสกิ้งเลยอะน้องณัชชาเคยทำให้พี่ๆแล้วนะคะ แล้วก็มีพี่ลูกค้าได้รับไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้เลยค่ะว่าความเป็นกระจกเนี่ยสวยมากๆ เราขัดเนี่ยบางทีคุณพ่อก็จะขัดมือนะคะ ถ้าสมัยก่อนที่น้องณัชชาทำเองอะเป็นช่วงวันเกิดอย่างเงี้ย จะทำมีดหนึ่งเล่มเพื่อที่จะหาเงินไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดตัวเอง สมัยก่อนน้องณัชชาตอนเป็นเด็กอะจะทำมีดหนึ่งเล่ม มีดเล่มนั้นอะใช้เวลาทำนานมาก น้องณัชชาจำได้เลย เพราะว่าเราอะขัดมือ ขัดไล่เบอร์แบบกระดาษทรายอะ แล้วทำให้หนูรู้ว่าแบบทำงานอะหาเงินแบบโคตรยาก กว่าจะมาเป็นมีดเล่มนึงหนูคือรู้เลยว่าแบบมันยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พวกเราไม่ได้เปิดปลายทางนะคะ น้องณัชชาแบบว่ารู้อยู่แล้วเนาะว่าการทำมีดอะมันยาก แล้วมันก็ต้องใช้แบบฝีมือช่างอะไรเงี้ย ยิ่งแบบต้องใช้ในขั้นตอนอบชุบ แล้วก็ต้องมีแบบความรู้ในเรื่องของไฟนะคะ อุณหภูมิไฟอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบเหล็กบางตัว เราอบนานไปมันก็ไม่ได้ เราอบน้อยไปมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญมากๆจริงๆ มันเป็นงานฝีมือ อาจจะไม่ได้เปิดช่องทางแบบว่าปลายทางให้พี่ แม่ชาขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า หนูแบบ คือถ้าใครได้มาลองทำอ่ะหนูบอกเลยพี่ๆจะรู้ซึ้งถึงความแบบว่ามันทำยากมากมันทำยากจริงๆเพราะว่าทำตั้งแต่เด็กอ่ะหนูแบบปวดมือไปเลยไปหมดเลยเพราะว่ามันจะมีแบบ เหล็กเนาะเราจะใช้เหล็กแล้วเราก็จะพันกระดาษทรายแล้วเราก็จะขัดเนี่ยแล้วถ้าเราขัดอ่ะมันจะมีองศาอีกถ้าเราวางมือผิดองศามันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันขัดยากจริงๆนะคะเพราะว่าใครที่ได้ทำมีดอ่ะก็คือจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันทำยากมากสำหรับมีดเล่มนี้นะคะน้องณัชชาจะส่งไปพร้อมกับปลอกแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยเป็นปลอก พี วี ซี อัดเข้ารูปเลยนะคะเวลาใส่ก็ระวังมือกันด้วยนะคะแล้วก็บางทีเนาะมันอัดเข้ารูป มันพอดีกับตัวมีดเลยนะคะเวลาใส่ก็ระวังตรงนี้ดีๆนะคะนี่ ในส่วนของตัวมีดมันคมอยู่แล้วนะคะเวลาเราใส่องศาไม่ถูกอ่ะมันก็อาจจะเข้าในส่วนของตัวปลอกเนาะแล้วตัวปลอกมันเป็นอัดเข้ารูปอย่างเงี้ยแล้วมีดมันคมอ่ะมันก็ตัดในส่วนตรงนี้ มันก็จะขาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนใส่พี่ๆก็ระวังไม้ระวังมือกันดีๆนะคะถ้าเวลาเราใส่โดยที่เราไม่มีสติเนี่ยมันอาจจะเข้ามือเราได้ค่ะเพราะว่าเวลาเราใส่เงี้ย ถ้าเราใส่ผิดองศามันเราใส่อย่างเงี้ยโดยที่เราแบบใส่ใส่ไปเถอะไม่มีสติอ่ะมันเข้ามือจริงๆนะคะเพราะว่ามันคมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังไม้ระวังมือกันดีๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็เอ็นดูน้องณัชชามานานมากขอบคุณงานสั่งทำทุกเล่มขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนกันมาตลอดแล้วก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันเรื่อยๆเลยแล้วก็ยังไม่หายไปไหนแล้วก็มีพี่ๆบางท่านที่แบบว่าทักมาในแชทว่าแบบ ใช่จริงๆด้วยมาอุดหนุนมีดเล่มใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ทำนายไปเลยว่าไม่กล้าใช้แน่นอนเพราะว่ามันสวยมากๆอย่างพวกเราอ่ะเป็นคนทำใช่ไหมเราก็จะเห็นความสวยของน้องก่อนจะส่งให้พี่แน่นอนเราเห็นว่ามันสวยมากแล้วก็บอกลูกค้าไปแล้วว่า น้องสวยมากๆหนูคาดว่าพี่อาจจะไม่ใช้อย่างเงี้ยลูกค้าก็ทักมาจริงๆว่าแบบได้รับของแล้วนะครับแล้วก็ไม่กล้าใช้จริงๆเพราะว่ามันสวยมากสุดท้ายลูกค้าก็กลับไปใช้มีดเล่มเดิมที่เคยสั่งไปครั้งแรกมีดเล่มนั้นก็น่าจะเก็บเข้ากรุเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบในตัวของผลงานมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องณัชชาก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องณัชชาด้วยนะใครที่สนใจสั่งซื้อน้องณัชชาทิ้งช่องทางการติดต่อให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ